เดี๋ยวสุกแล้วเราจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ลักษณะทรงเป็นแบบนี้นะครับ เรามาตามอโวคาโดที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาฝากไว้กับต้นนี้ก็3 ปีแล้วครับตอนนี้ดูลักษณะทรงพุ่มดูใบก่อน ตอนนี้วันที่เราถ่ายเนี่ยเป็นเดือนกันยาไปปลายเดือนกันยาแล้ววันนี้วันที่25เนาะ25 กันยา 2566 68 <laughs> เนี่ยตอนนี้ ลูกที่เหลืออยู่นะตอนนี้เหลืออยู่3ลูก เพราะก่อนหน้านี้เราเก็บไปแล้ว ลักษณะลูกจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราเก็บไปเลย เดี๋ยวสุกแล้วเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวสุกแล้วเราจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ลักษณะทรงเป็นแบบนี้นะครับ ยังเหลืออีก มาดูนี่3ลูก ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะเห็นไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่ออกปีที่แล้วยังไม่ออกนะครับ กำลังเข้ามาปี2 ปีกว่าๆเนี่ย เก็บไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนเนื้อเขาสุกอีกทีนะครับตอนนี้แก่แล้ว พันธุ์นี้นะครับเรายังไม่ได้ตั้งชื่อสายพันธุ์ เวลาสุกเวลาเขียวเขียวเข้มๆเนี่ยนะครับ นี่ลูกนะ ผิวภายนอกดูดีนะครับไม่ได้มีความต้านทานในระดับหนึ่งของ เรื่องโรคนะครับ ก็ดูแล้ว scab หรือว่า canker อะไรไม่ค่อยมีนะครับก็ถือว่า น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณสัก300กว่ากรัมถึง400เดี๋ยวไปชั่งให้ดูนะครับก่อนที่เราจะ ผ่าให้ดูช่วงที่มันสุกแก่นะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสุกแล้วเนื้อเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามไว้นะครับ